กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับKNONzนะผู้ชมมาอยู่ในช่วงบรรเล่พาตอก <laughs> คุณผู้ชมอาจจะงงอยู่ว่าตอกคืออะไรนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ได้ความหมายแน่นอน เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยคุณผู้ชมแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe YouTube ให้ด้วยแล้วกันครับไปรับชมกันได้เลยครับ มาดูที่คลิปแรกฮะบรรเล่ตอกอะไร เดี๋ยวดูนะฮะ
ขอบคุณเมกอภิสิทธิ์
เออ
มาทันเวลาพอดี
เออ
เพราะว่ามีน้องๆนักศึกษาเอกบัญชี
เออ
มีอยู่5 คน
เออ
ฉัน จะให้เมกอภิสิทธิ์เนี่ย
เออ
จัดคนข้างหน้า2 คน ให้เมกอภิสิทธิ์จัดหนักๆไปเลยแต่ฉันน่ะเป็นคนพอกระเทินฉันจะจัดคนยืนแต่ว่าฉันเน้นไปที่คนตีลังกา ตีลังกาเพราะว่าวาสนาฉันเคยตอกแต่กะลีเบอร์ตองแล้วก็แม่ลางแม่ไม้เมียฝรั่งถ้าฉันได้ตอกนักศึกษาฉันจะเสียแบบสดๆตอกแบบสดๆให้ล่องขอชีวิตเลยเด้อจ้ะ
เดือดจ้ะ
ขอบคุณเมก
คุณผู้ชมรู้ยังไง ตอกคืออะไรฮะ ยังไม่หมดเท่านี้นะเดี๋ยวไปกันต่อ
ได้กระตังมาเพิ่มอีกแล้ว
เซ็นเซอร์ยับยับบอกเลยว่าคลิปนี้เซ็นเซอร์ยับยับ
400.37
ไม่ได้เดี๋ยวช่องบิน
ถ้าเป็น400 บาทเงินไทยก็ไม่เป็นไรถ้าเป็น400 เหรียญกว่า
เออ
.37 ก็ดี
ครับ
กะลีเบอร์ตองฉันไม่ไปตอกแล้วช่วงนี้กะลีเบอร์ตองเป็นสำรองแล้วสำคัญคือนักศึกษานะตอนนี้นักศึกษา เรียนบัญชี
เออ
เห็นน้องๆเขาทำ ตีลังกาไปบังตรงเสาไฟฉันชอบคนนั่นแหละชอบคนที่ตีลังกาไปบังตรงเสาไฟแหละฉันชอบสไตล์อวบๆถ้าฉันเห็นหน้าชัดๆนะฉันจะ ต้องตอกให้ได้คนนี้ตอกสดๆเสียบสดๆน้องนักศึกษาที่บังเสาไฟให้ได้เด้อจ้ะได้
เดือดจ้ะ และอย่างพัน ตะบันเล่นะ เดี๋ยวมันยังไงต่อยังไม่หมดนะผู้ชมนะยังไม่หมดเดี๋ยวมาเบาสมองกับช่องบัลเล่
ตอนนี้ใครรู้ก็บอกฉันที
เออ
มันมีกระตังอยู่ 350 บาทหรือว่า350
ครับ
เหรียญฉันก็ไม่รู้แต่ณตอนนี้ฉันด่วนอยากเอามาใส่ปุ๋ยข้าวโพดมันฟักใหญ่แล้ว
ครับ ครับผม
ฉันไม่ได้อยากเอาออกมาตอกกะลีเบอร์ตองดอกเพราะว่าไอ้โทรศัพท์เครื่องนี้
เออ เออ
ไอ้อีเมลกับเบอร์โทรมันหายเนาะ
ครับ
ฉันไม่รู้ว่าจะทำแบบไหน ใครรู้ก็เม่นมาด่าแต่ว่าฉันไม่ได้เอาไปตอกกะหรี่เบอร์ตองหรอกมีนักศึกษาเสนอตัว
ครับ
ว่าจะไปยืนคอยอยู่หน้าศาลากลางดึง
<laughs>
คอยอยู่หลังมหาลัยดึง มีแต่ขาวขาวอวบๆมันตรงสเปคฉันที่ฉันจะเอามาเสียบสดๆตอกสดๆกะหรี่เบอร์ตองช่วงนี้ให้อกหักไปก่อนฉันเบนเข็มไปที่
เออ
นักศึกษาถ้าฉันเอากระตังออก มาได้
เออ
ค่าเทอมนักศึกษาจะเอานักศึกษาที่ว่าไปยืนคอยอยู่หน้าศาลากลางกับหลังมหาลัยมาเสียบสดๆ
เออ ครับ
ตอกสดๆให้ได้เดือจ้ะตอนนี้ใครลูก
ครับ เดือดจ้า เขาหากินเยอะเลยนะ ยังไม่หมดฮะไปต่อฮะต่อคืออะไร
ทำคลิปไปที่แล้วจากฉันได้กระตังจากการไล่เนาะมา156เหรียญ
ครับ
อันนี้มาเป็น
ครับ
234.35 บางคนก็บอกว่า มันเป็นเงินแค่234 บาทแต่ว่าจะเป็นเงินเหรียญเงินอะไรก็ช่างเพราะว่าฉันได้มาจากความ
ครับ ครับ
สามารถและเพื่อนๆ
อ๋ออันนี้ก็ คือแบบอยากเขาเรียกอะไรกำลังชมตัวเองอยู่ไงมันแบบคือสามารถหาเงินได้ตรงนี้ไงน่าจะมาแบบแนวดราม่าหรือเปล่าคลิปนี้
ให้ฉันมาฉันดีใจนะที่ฉันเกิดมาเป็นลูกชาวไร่ชาวนาแล้วฉันไปสั่งความหัวเราะให้เพื่อนๆ
อ่ะ ประทับใจนะผู้ชมครับประทับใจถือว่าแกเก่งนะบอกให้
แล้วก็มีคน เอา คลิปฉันไปพูดไปอะไรที่
คือแกสร้างความหัวเราะให้นะผู้ชมแต่ว่า ด้วยอาชีพของแกเนี่ยคือชาวนาแรงบันดาลใจอยู่นะ
ว่าพูดแบบ ยังไงก็ช่างแต่ว่าฉัน
ครับ
ดี
กะดราม่านะผู้ชมครับคือเป็นแนวดราม่าก็ชื่นชมแกนะ
ใจที่ฉันเกิดมาเป็นลูกชาวไร่ชาวนาแล้วฉันก็ พอใจเพราะว่าฉันเคย ฟังแต่เพลงลูกทุ่ง ฉันไม่คิดว่านักร้องลูกทุ่งดังๆตั้งสองคนที่จะมา เข้ามาให้เกียรติฉันเข้ามา หยอกเย้าแซวกันเล่นๆสนุกสนานแบบเป็นกันเองนี่ฉันดีใจเพราะว่า
ครับ
ฉันมีความสามารถได้แค่นี้
ครับ
ฉันไม่ได้เอา ความสามารถไป ทำอย่างอื่นเนาะฉันก็ทำได้แค่ฉันเป็นลูกชาวไร่ชาวนาฉันก็ทำแบบนี้ได้ฉันก็
อืม
สร้างความหัวเราะสนุกสนานไป
ครับ
แล้วฉันก็ภูมิใจที่ว่าฉันไม่ได้ จะเอากระตังไป ออกมาไปตอกกะหรี่เบอร์ตองหรืออะไรดอกเพราะว่ามีอีนาง คนหนึ่งที่เขาทำคลิปเนาะเขาทำคลิปใส่เสื้อสี
เออ มันเดี๋ยวว่าดราม่าไง
ม่วงๆเนาะเขาว่าจะไปยืนอยู่ใต้ต้นคูณที่ สวนหลักเดี๋ยวฉันจะไปตามหาถ้าฉันเบิกเงินไหน
เออ
ถ้ามันเป็น200 บาทหรือว่า200 เหรียญ
หรือว่า234 บาท หรือว่า200 เหรียญอีก 34 ได้ฉันจะขึ้นรถเบนซ์
ครับ
20 หน้าต่าง2 ประตู ก็คือรถโดยสารนั่นแหละฉันจะขึ้นรถโดยสารไปที่สวนรักไปตามหานางเสือสีชมพูสองคนให้เจอถ้าเจอฉันก็จะเอามาเสียบสดๆตอกสดๆให้ได้เด้อจ้ะทำคลิปไปที่แล้วจาก
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยปวดท้อง เดือดจ้ะ ผมก็นึกว่าจะมาแบบดราม่า หลังๆนี่คือแนวทางของแกแล้ว จบเรียบร้อยผู้ชมครับสำหรับคลิปวันนี้ตอกคืออะไรอะ กูยังขำไม่หาย สนุกสนานครับพอหอมปากหอมคอนะผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมตรงนี้ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ครับแชร์กดติดตามแฟนเพจนะครับรวมถึง Subscribe YouTube และอย่างหนึ่งเลยนะผู้ชมครับอย่าลืมถ้าคลิปนี้มันไปโผล่ที่แพลตฟอร์มไหนอ่ะอย่าลืมช่วยกันนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพิ่มสักหน่อยหนึ่งนะผู้ชมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับแต่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนี่ก็ติดตามกันครับตอนนี้สวัสดีครับผม เด้อจ้ะ